ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมออั๋น The Longevist นะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์กีนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาออกหน่วยตรวจสุขภาพพระครับ ที่เวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับ แล้วก็ผู้ที่นำในการจัดครั้งนี้นะครับ คืออาจารย์กีนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะถามครับว่าทำการออกหน่วยนี้มาครั้งที่ห้าแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจ
ครับ
มีอะไรบ้างนะครับ ถึงเริ่มทำอันนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับเอ่อ จริงๆก็เอ่อ
ฮะ
เมื่อก่อนเคยได้ไปช่วยงานนะครับ เอ่อ ของทางแพทย์อาสาของทางแพทยสภานะครับ
ครับ
แล้วก็เผอิญ <chuckles> ผมว่าก็เป็น เป็น เป็นบุญนะครับ ได้ถูกรับผิดชอบในเรื่องของการจัดตรวจสุขภาพเกี่ยวกับพระมาตลอดเลย
ครับ
นะครับ ก็เริ่มจัดมาจากครั้งที่หนึ่ง ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ ตั้งแต่นิมนต์พระทุกอย่าง
อา
จัดคลินิกทุกอย่าง อะไรทุกอย่าง
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆ
ทำเองหมดเลย
ทำเองมาถึงยี่สิบสอง
ครับ
ครั้งให้กับทางแพทยสภานะครับ
ครับอืม
ช่วย ช่วยช่วยงานมานะครับ
ครับ
แล้วก็พอตอนหลังคิดว่า เอ๊ะ เราจะลองจัดดูเล่นๆ เพราะว่าเรามีประสงค์ว่าอยากจะจัดในพื้นที่ห่างไกล
ครับ
อาทิเช่นถ้าไปต่างจังหวัดก็อยากจะขอเป็นอำเภอห่างไกล
อ๋อครับ ครับ
ถามว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ ผมจะเห็นว่าพระที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
คือเข้าถึงอยู่แล้ว
กับพระเข้าถึงอยู่แล้ว
ครับ
บางรูปเนี่ยมีการตรวจอยู่แล้ว สอง ครั้งต่อปี สาม ครั้งต่อปี แต่เวลากับผมเองเนี่ยได้ออกไปเอานิมนต์พระต่างจังหวัดต่างอำเภอบางรูปไม่เคยเลยในการตรวจสุขภาพ
ครับ ครับ อืม
เอ๊ะ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ งั้นทำไมเราไม่ ไม่จัดเองนะครับ
ครับอืม
ก็เลยจัดครั้งแรกก็จัดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ตั้งเป้าน้อย
อืม
แล้วก็เป็นบุญอีกเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็ต้อง
ครับ
อย่าง อย่าง อย่างที่เข้าใจนะ ในการจัดตรวจสุขภาพก็ต้องมีการเจาะเลือดมากมาย เอ็กซเรย์ปอดบ้าง
ครับ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจ แต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีคลินิกพิเศษนะครับ
ครับ
มันก็ต้องใช้ปัจจัยสูง เพราะฉะนั้นก็เป็นบุญก็คือญาติผมเนี่ยเขาอยากจะทำบุญวันเกิด
อืม ครับ
เขาก็บอกว่ามีเงินอยู่หนึ่งแสนอยากจะฝากให้ช่วยทำบุญ
อา
อ่า งั้นผมก็ใจชื้นแล้ว อ๋อ เรามีหนึ่งแสนละ ยังไงเราก็เติมต้นทุนละ
มีต้นทุนแล้ว <chuckles>
อ่าอย่างมากก็เติมอีกสักแสนหนึ่งเลยสองแสน
ครับ
แค่นั้นเอง ก็เลยไปโชคดี คือเป็นบุญธรรมะจัดสรร
ครับ
ก็ไปรู้จักพระ เอ่อ ไปเที่ยวเนี่ย แล้วก็ไปไหว้ ท่านก็บอกว่าแถวเนี้ยพระไม่เคยตรวจร่างกาย
โอ้โฮครับ
แถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยากให้จัดให้หน่อย
ครับ ครับ
ถามว่าพระตรงเนี้ยมีกี่รูป เขาบอกว่าประมาณหนึ่งร้อยรูป
อืม ครับ
เอ่อ ยังไม่รู้อะไรเลยนะฮะ บอกว่าโอเคจัดให้
ครับ อ๋อครับ
รับปาก
ๆ
ครับ หลังจากนั้นก็โชคดีไปใช้โรงพยาบาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้าที่ตรง เอ่อ หัวหิน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มาก แต่ว่า
ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ เอ่อ ห้อง ห้องเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็จัดที่นั่นเป็นที่แรกก็ปรากฏว่ามีพระมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ รูป
โอ้โฮ ครั้งแรกร้อยสี่สิบรูปเลย
นะครั้งแรกหนึ่งร้อยสิบตกใจครับตกใจ
แล้วหมอไปเยอะไหมครับรุ่นแรก?
หมอเอ่อ ครั้งแรกผมมีคลินิกพิเศษแค่สองคลินิกเอง
ครับ
ก็เริ่มมาจากเล็กๆ คือใช้คลินิกหมอฟันของโรงพยาบาลแล้วก็มีคลินิก
ครับ
เอ่อ เอ่อ คลินิกผิวหนังนะครับ แค่สองคลินิก
ครับ
พอจัดครั้งที่หนึ่งได้ก็รู้สึกประทับใจมาก
อา
แต่ผมว่าบุญที่เป็นตัวพลิกผันก็คือครั้งที่สอง
ครับ
ก็คือว่าวันหนึ่งผมปกติไม่ค่อยออกไปทานข้าวที่ไหนนะฮะก็ไปออกไปทานข้าวกับเพื่อนๆ
ครับ
ก็ไปนั่งโต๊ะติดกับอีก เอ่อ รุ่นพี่รุ่นหนึ่ง ท่านก็นั่งเงียบๆ อยู่ดีท่านก็เดินมาหาผม
ครับ
บอกท่านเป็นใคร ผมบอกผมเป็นอาจารย์ แล้วท่านเป็นใคร
ครับ
เขาเป็นศิลปินแห่งชาติ
โอ้โฮ
ก็เลยคุยกัน
ครับ
นะครับ ว่าทำอะไรอยู่ ผมก็เดี๋ยวนี้ผมกึ่งๆ retire แล้ว ชอบทำเกี่ยวเรื่องทำบุญจัดพระ เขาบอกว่า เขาอยู่อำเภอโซ่พิสัยรู้จักไหมผมบอกไม่รู้จัก <laughs> ผมว่าหนองคายเขาบอกไม่ใช่อยู่จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬอ๋อครับ
อ่าบึงกาฬครับก็เลยไปไปไปจัดที่บึงกาฬซึ่งเขาพาผมไปดูสถานที่ดูโอ้มีความชื่นชมมากคล้ายๆกับวันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่า
ครับ
ทั้งผอ.โรงพยาบาลก็ตามก็ร่วมบุญด้วยค่าใช้จ่ายก็คิดแบบหนึ่งในสามที่เกิดขึ้นทุกอย่างก็เลยจัดก็ตั้งใจว่าสักร้อยห้าสิบรูปออกมาสามร้อยกว่ารูป
อา ครับ โอ้โฮ เยอะมากเลยนะครับ
บึงกาฬก็เป็นจุดพลิกผันเพราะว่าวันนั้นเรามีคลินิกพิเศษประมาณสิบเจ็ดคลินิก
ครับ ครับ มีหมอเฉพาะทางมาหลาย
นะมีหมอเฉพาะทางมาเองจากเพื่อนๆก็เริ่มเข้ามาจากคนนู้นก็แนะนำมาจากที่นู่นที่นี่ก็เลยเป็นนิมิตหมายว่าเอ๊ะเราอยากจะจัดต่อไปเรื่อยๆ
ๆด้านเลย ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ยังพอพอจัดเสร็จปุ๊บก็จะมีมาเข้าแถวเป็นจังหวัดต่อไปต่อไปตลอดเวลาเป็นบุญนำมานะครับจนกระทั่งวันนี้
ครับ จนครั้งนี้ ครั้งที่
ที่จังหวัด
ห้า
ครั้งที่ห้าครับครับ
ครับ ที่เชียงราย
ที่เชียงรายครับอำเภอเวียงป่าเป้าครับ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้ก็ก็จริงๆน่าชื่นชมมากๆก็คือว่า <coughs> ครั้งแรกสุดเขาตั้งเป้าไว้ประมาณร้อยเศษๆเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับพระลงทะเบียนไว้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
จะมี walk in ประมาณอีกสามสิบก็ประมาณสักสามร้อยเก้าสิบนะครับแต่เพลินติดปัญหานิดเดียวก็คือว่าเพลินไปตรงกับวันสอบ
ครับ
<coughs> นักธรรมตรีนะครับ
ครับ
ก็เลยมีพระที่ลงทะเบียนแต่เจาะเลือดให้หมดแล้วนะครับมาจริงๆวันนี้ประมาณประมาณถ้ารวมแล้วประมาณเกือบเกือบสามร้อยรูป
เกือบ สามร้อยรูปเลย
เกือบสามร้อยคลินิกพิเศษเรามีอยู่สิบสองคลินิกพิเศษแล้วก็ได้จิตอาสามาร่วมกันเป็นเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นประวัติการนะครับ
ครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ได้ไหมครับ?
ประมาณเจ็ดสิบท่านที่มาช่วยกันจากทุกฝ่ายก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราหยุดไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ สำหรับครั้งถัดไปไปจังหวัดไหนนะครับ?
ครับ อ๋อตั้งใจว่าจะจัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างห่างไกลแล้วก็อำเภอที่จะจัดผมจำชื่อไม่ได้ครับแต่รู้สึกว่าเป็นอำเภอที่ห่างไกลมากผมครับ
ครับ ก็น่าจะประมาณ
ครับ
ควอเตอร์ หนึ่ง ปีหน้า อีกสักสองสาม
อ่า
เดือน
ครับโอ้ใช้เวลาครั้งหนึ่งสองสามเดือนนี่เหนื่อยมากครับ
อา
ผมคิดว่าประมาณสักสามเดือนขั้นต่ำ
ครับ
ก็คือจะจัดได้เร็วสุดก็ต้องปลายเดือนมกราคมประมาณปลายเดือนมกราคมครับผม
ครับอา ก็เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้ามีรอบหน้าเนี่ย ผมก็จะประกาศด้วยนะครับ เผื่อใครที่สนใจ
โอ้สาธุ
อยากจะร่วมทำบุญนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้ว แล้วที่ตรวจมาประมาณ ห้า ครั้งเนี่ย เจอปัญหาสุขภาพอะไรในพระสงฆ์ของบ้านเราบ้างครับ?
โอ้เยอะมากเลยครับถ้าในเรื่องของเรื่องเบาหวานความดันนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้โอ้โหเยอะมากสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะไหมครับ
ครับ วันนี้ผม วันนี้ผมก็เจอไปหลายคนเลยครับ
หลายคนเลยฮะหลายองค์เลยครับ
คือเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นด้วย
ครับ อ่าเยอะใช่ใช่
แล้วก็บางคนเป็นแล้ว แต่ว่า
ครับ
รับยาไม่ต่อเนื่องก็มี
ต้องครับอ่า
แล้วก็เจอ เอ่อ ความดันสูง
ต้องโอ้นี่เยอะ
เจอไขมันสูง เจอยูริกสูง
ครับ
ไตเสื่อมนะครับ
<laughs> เยอะ ครับ แล้วที่ที่ที่พอพูดถึงตรงนี้ทำให้นึกถึงเคสหนึ่งผมจำได้ทำให้ผมโอ้ฉุกจริงๆนะฮะ
ครับ
มีพระรูปหนึ่งก็มาบ่นบอกว่าโอ้ท่านเนี่ยเปลี่ยนแว่นตาทุกเดือนสองเดือน
ครับ
เพอผมไม่จัดจัดตอนนั้นแต่ตอนนั้นยังไม่จัดตัดแว่นเนาะแต่ว่าจัดตรวจสายตาท่านบอกเนี่ยเบื่อมากเลย
ครับ ครับ
เออก็ถามเอ๊ะเป็นเพราะอะไรอะไรต่างๆเพอวันนั้นโชคดีเรามีเอาเครื่องตรวจวัดน้ำตาลขึ้นตามาด้วยนะจากบริษัทที่เป็นเจ้าภาพ
อา ครับ
ปรากฏโอ้โหน้ำตาลขึ้นมหาศาล
ครับ
ก็เลยเพิ่งจะรู้ว่าสาเหตุจริงๆที่ท่านไปตัดแว่นสายตาไม่ใช่เกี่ยวสายตาเลย
เป็นมาจากเบาหวานโอ้
เป็นเบาหวานโอ้โหนี่อันนี้คือผมว่ามันเป็นอะไรที่นิดเดียวนะฮะคือถ้าเกิดท่านยังทิ้งไว้อีกเนี่ยสายตาอาจจะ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 บอดได้นะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เจอเยอะครับในเรื่องของโทษนะเรื่องเนื้อร้ายอะไรต่างๆก็มีพอส่งต่อไปอะไรต่างๆนะครับ โอ้
อย่างวันนี้วันนี้ผมก็เจอคนที่ค่าความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ วันนี้เจอใช่ไหมครับ อ่าครับผม
สูงขึ้นเป็นเป็นแบบสิบ สิบสี่เลยสองสามรูปนะครับก็ส่งปรึกษาโชคดีที่วันนี้มีคลินิกเฉพาะทางด้านต่อมลูกหมากมาด้วย
ครับ โอ้เหรอฮะครับ ครับ อ่าครับผม ใช่ครับ
ฮะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอเยอะแยะมากเลยเจ็ดสิบกว่าท่านแปดสิบท่านที่มาช่วยกันนะฮะ
ครับ
วันนี้คลินิกเยอะมากครับผม
ครับเอ่อปัญหาของพระมีมีเรื่องอื่นบ้างบ้างไหมฮะนอกจากนี้
เอ่อปัญหาคืออย่างนี้ครับคือที่ผมจัดเนี่ยผมจะต่างเอ่ออย่าเรียกว่าต่างจากที่อื่นดีกว่าเอาเป็นว่าผมจัดด้วยใจ
ครับ ครับ
และด้วยทุ่มชีวิตนะฮะหมายความว่าเราผมจัดไปแล้วห้าจังหวัดเนี่ยผมไม่เคยทิ้งพระเลยนะฮะมือถือผมเฉลี่ยเครื่องหนึ่งประมาณสี่เดือนพังหกเดือนพังเพราะลายในมือผมเนี่ยจะมีแต่รายชื่อพระทั้งหมดเลย
ครับ อ่า ครับครับ
พระถึงแม้ว่าตรวจไปแล้วเนี่ยพอไปหาแล้วต่อเนื่องไม่ได้สมมติว่าพอเรา
อืม
transfer ไปโรงพยาบาลแล้วรักษาไม่ได้ต่อต้องโอนไปที่อื่นซึ่งใหญ่กว่าเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะติดปัญหาเยอะมากก็จะโทรมาหาผม
ครับ อ่า
ผมเองเนี่ยแหละครับจะต้องคอยประสานกับเพื่อนๆที่รู้จักโรงพยาบาลในกรุงเทพบ้างที่ไหนบ้างแล้วคอยส่งต่อให้ตลอดเวลาอันนี้แต่ว่าเราก็ปรารถนาตัวว่าจะทำจนลมหายใจสุดท้าย
ประสานงาน ครับ ครับ โอ้อนุโมทนาเลยนะครับ
เรานะครับผมเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อันนี้คือเรียกว่าเราดูแลพระให้ถึงสุดชีวิตจริงๆ
ครับ
สุดชีวิตจริงๆครับครับผมครับ
ครับ เพราะมันไม่ใช่การออกหน่วยแค่ออกหน่วยประชาสัมพันธ์อะไรเสร็จแล้วจบ
อ่าครับไม่ไม่ครับ
แต่ว่าคือการดูแลต่อไปเรื่อยๆพยายามประสานงานให้
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วแม้กระทั่งโรงพยาบาลพื้นที่อย่างวันนี้ที่จัดนะครับเราก็ก่อนที่จะจัดเนี่ยผมต้องมีคล้ายๆกฎเอ่อ
ครับ ครับ
เอ็ม โอ เอ เหมือนที่พรรคการเมืองเขาทำกับทางโรงพยาบาลก่อนว่าคุณต้องทำผมหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
หมายถึงการรักษาพระให้ดีต้องมีการ refer case ถ้าไม่ได้จากตรงนี้ต้องส่งต่อให้เรียบร้อยถ้าเขารับนโยบายได้ผมจะเลือกโรงพยาบาลนั้นเป็นโรง
ครับ ครับ ครับ
พยาบาลที่จัดครับ
คือได้ได้ที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่ากว่าจะเริ่มจัดได้ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ต้อง
ครับ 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 ครับ
บินขึ้นมามาคุยกับโรงพยาบาลคุยกับอำเภอเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ็ดแปดรอบ
ครับ ครับ อ่าอันนั้นอันนั้นหมายถึงว่าคุยอันนั้นหมายถึงว่าคุยเรียบร้อยเจ็ดแปดรอบนี้แค่นิมนต์พระประชุมต่างๆประมาณ
กว่าจะเรียบร้อย ประสานงาน อืม
เจ็ดแปด ครั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกยังจะมีอีกที่ต้องขึ้นมา survey ก่อนอีกสักสองสามครั้ง
ครับ อืมอืม ครับ
ประมาณสักเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ ครั้ง
ครับ
แต่แต่ละจังหวัดครับผมซึ่งเหนื่อยจริงๆครับยอมรับว่าเหนื่อยมากท้อมากแต่ว่ามีความสุขครับเวลาเห็นพระคุณเจ้ายิ้มเนาะอย่างวันนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าเกือบทุกรูปจริงๆมีความสุขมาก
ครับ ครับ ครับ
ด้วยเปี่ยมบุญแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแม้กระทั่งแพทย์เองทีมงานอาสาเองพยาบาลทั้งโรงพยาบาลน่ารักมากยิ้มมีความสุขทุกคนเลยอันนี้แหละคือทำให้ผมหายเหน็ดหายเหนื่อยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วผมเห็นว่า
ครับ ครับ
กว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาได้อันหนึ่งเนี่ยหนึ่งคือต้องมีคนที่มีความตั้งใจจริงขึ้นมาก่อนแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เจ้าของพื้นที่
อ่าใช่ครับ
ต้องมีความแบบตั้งใจแล้วก็ร่วมร่วมมือด้วยไม่อย่างนายอำเภอก็มา
ต้อง ครับ อ่าถูกต้องครับ
นะครับ วันนี้เห็นคณะกรรมการของมหาลัยที่เชียงใหม่ก็มานะครับแล้วก็ผอ.โรงพยาบาลเองก็ช่วยกัน
<laughs> ครับ ครับครับ ครับ ใช่ ครับคืออันนี้น่าปลื้มใจครั้งนี้ก็คือว่าทางเชียงรายเนี่ยไม่เคยจัดอย่างนี้มาก่อนเลย
นะฮะ ครับ
ของเราจัดเล็กๆเนี่ยนะแต่ข่าวดังไปถึงเชียงใหม่ท่านคณบดีแพทย์เชียงใหม่เนี่ยต้องขึ้นมาดูว่าเอ๊ะจัดกันแบบไหนจัดยังไง
นะ ครับ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านคณบดีท่านเดียวนะรองคณบดีแพทย์ก็ขึ้นมาด้วยสองท่านเลย
ครับอ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นที่ที่ น่าปลื้มใจครับน่าปลื้มใจมากครับผม
ครับ แล้วเราก็อยากเห็นนโยบายที่ทางมหาลัยทางจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยมาช่วยพื้นที่เล็กๆแบบนี้
อ่าครับ อ่า ครับถูกต้องโอ้ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยแล้วก็อย่างที่พี่พูดว่าความยั่งยืนอยู่ได้ยังไงความยั่งยืนอยู่คือว่า
ครับ
เราต้องยอมเป็นผู้กล้า
ครับ
สร้างบทเรียนปฏิบัติให้คนตาม อย่างวันนี้ผมเชื่อว่าท่านท่านท่านคณบดีเองพูดเองเลยบอกว่าโอ้ถ้าจัดแบบนี้อีกหน่อยท่านก็มีทีมสนับสนุนตลอดเวลา
ครับ
จะไปที่ไหนจะขึ้นมาตรวจให้ต่างๆ
โอ้
วันนี้เรามีก็มีคุยกันนอกเหนือจากนี้ว่าแถวภูมิภาคของแถวโซนนี้นะก็คือว่ามีผู้สูงอายุเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจการได้ยินกับหูตาทางด้านหูตาคอจมูกทางหายใจ
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะเอาทีมแพทย์ขึ้นมาเฉพาะทางดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุอีกอย่างเฉพาะด้านนี้เลย
เฉพาะด้านนี้ไปเลยครับครับ
สิ่งนี้คือเราเราเราเรียกว่าความยั่งยืน
แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆทีนี้ก่อน
ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
ก่อนจะจบอยากจะให้พี่
ครับ
ช่วยลองฝากว่าอ่าบางทีญาติโยมเขาฟังเนี่ย
ครับ
เขาจะช่วยอะไรได้บ้างหรือว่าเขาจะดูแลพระยังไงอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
อ๋อครับผม ครับ ได้ครับ คือถามว่าการจัดเหล่านี้ต้องใช้ปัจจัยใช้อะไรเยอะไหมผมเรียนว่าปัจจัยไม่เยอะเท่ากับกำลังใจ
ครับ ครับ
ผมไม่ต้องการปัจจัยจากพี่ๆนะครับนะเพราะว่าผมคิดว่าค่อยๆหาไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือว่ากำลังใจและก็พี่ๆช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้คุณหมอที่อยู่ใกล้ภูมิภาคนั้นๆอำเภอนั้นๆมาช่วยออกแรงออกกายช่วยกัน
ครับ ครับ
กับพี่ๆที่มาช่วยกันถวายข้าวพระภิกษุสงฆ์บ้างหรือออกโรงทานถวายข้าวพระภิกษุสงฆ์นี่คือสิ่งที่ผมว่าสำคัญที่สุดมาร่วมกันนะครับ
ครับ แล้วก็ผมเพิ่งทำคลิปไปครับเมื่อเช้าพอหลังจากตรวจเสร็จเนี่ยผมบอกว่า
ครับ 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 ครับ
ขอรณรงค์
อ่าครับ
ตักบาตรอาหารสุขภาพ
อ่าครับถูกต้องโอ้ดี
<laughs> เพราะว่า บางทีพระท่านบอกว่าท่านเลือกไม่ได้
อ่าถูกต้อง
นะฮะญาติโยมเอาอะไรมาถวายท่านก็รับหมดนะฮะฉะนั้นเราจะไม่ทานส่งอาหารแปรรูปให้ท่าน
ครับ ครับ อ่าครับ
ไม่ส่งน้ำหวานน้ำอัดลมให้ท่าน
ใช่ครับ
นะครับ พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องช่วยกันด้วย
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับอันนี้พี่พูดได้ดีมากเพราะว่าผมเคยทำป้ายให้เลยแล้วก็เลิกไปแต่ว่าจะทำใหม่ก็คือว่าตามวัดเราน่าจะทำป้ายหรือใครสามารถทำมาส่งให้ผมได้นะครับเป็นป้ายว่า
ครับ ครับ
งดของหวานงดของเค็มต่างๆเราจะแจกไปตามวัดเขาจะไปตั้งตรงอาสนะที่ถวายภัตตาหารเช้าให้ญาติโยมมาเห็นว่าวัดนี้เคร่งเรื่องการรับประทานต่างๆผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ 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 เพราะว่าสุขภาพของพระเนี่ยขึ้นอยู่กับอาหารที่เราไปถวายเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องช่วยๆกันนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทางส่วนทางพี่เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการสกรีนนิ่งให้คัดกรองให้ว่ามีโรคอะไรที่ยังซ่อนอยู่
ครับ
ก็จะมาดูแลกันต่อไปนะครับ
ครับ ได้ครับ
มีอะไรพี่อยากจะทิ้งท้ายไว้สำหรับ่
เอ อ
รุ่นรุ่นถัดไปไหมครับ
ครับอ๋อรุ่น
กาฬสินธุ์
<laughs> กาฬสินธุ์เหรอฮะกับพี่ๆที่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับถ้าเกิดเห็นข่าวนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวผมโทษจริงๆครับยังจำอำเภอไม่ได้นะฮะแต่ว่ามีชื่อโรงพยาบาลแล้วจะลงไปดูพื้นที่ก็ฝากดูว่าถ้าเกิดมีจากเพื่อนเป็นหมอนะครับแถวๆนั้นน่ะช่วยช่วยเกณฑ์กันมาเยอะๆเดี๋ยวผมจะบอกว่าจะเปิดคลินิกไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้ามีภาคประชาชนจะมาช่วยกันเรื่องโรงทานเรื่องรับส่งพระอันนี้ขอความรบกวนกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับครับผม
ได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณ
นะครับ ครับผม
อาจารย์กีนะครับที่มา
ได้ครับครับผมสวัสดีครับมากครับ
จัดกิจกรรมดีๆแล้วก็ให้ผมได้มีโอกาสมาร่วมได้ตรวจสุขภาพพระด้วยนะครับ
ได้ครับ ครับ ครับ ได้ครับยินดีเลยครับสาธุครับสาธุครับสวัสดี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 ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ